ดูเหมือนว่าข้อพิพาทในการคลุมผ้าคลุมฮีญาบของอนุบาลปัตตานีนั้นยังไม่ได้ข้อยุตินะคะ โดยในวันนี้ในส่วนของศูนย์พิทักษ์ธรรมนั้น ได้มีการยื่นหนังสือผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะ เพื่อให้มีการถอดถอนผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะในส่วนของผู้ปกครอง 20 คนที่ได้มีการยื่นฟ้องต่อศาลปกครองก่อนหน้านี้ ไม่ได้เข้าร่วมในการยื่นหนังสือในวันนี้นะคะ เพราะส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับแนวทาง และอยากให้การต่อสู้นั้นเป็นไปโดยสันติค่ะ
ตัวแทนศูนย์พิทักษ์ธรรมและคณะกรรมการประชาชนจิตอาสาเพื่อสันติวิธีเข้ายื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเพื่อเรียกร้องให้โรงเรียนอนุบาลปัตตานีอนุญาตให้มีการสวมผ้าคลุมฮีญาบและให้ย้ายหรือมีคำสั่งให้ผู้อำนวยการโรงเรียนปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายนะคะหลังก่อนหน้านี้คณะผู้ปกครองของนักเรียน 20 คนได้ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองจังหวัดยะลาก่อนศาลจะมีคำพิพากษาให้เพิกถอนระเบียบโรงเรียนอนุบาลปัตตานีเรื่องการแต่งกายของนักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามให้แต่งกายได้เนื่องจากเห็นว่าหนังสือยืมที่ของวัดนพวงศารามซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนอนุบาลปัตตานีที่กำหนดให้เจ้าอาวาสมีอำนาจในการสอดส่องดูแลให้เป็นไปตามกฎศาลพิจารณาว่าอำนาจนั้นไม่ได้รวมถึงอำนาจการห้ามนักเรียนแต่งกายตามหลักการศาสนาอิสลามที่นับถือแต่ว่าในปัจจุบันทางโรงเรียนยังไม่อนุญาตให้คลุมผ้าคลุมฮีญาบโดยให้เหตุผลว่ายังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงระเบียบเนื่องจากอยู่ระหว่างการยื่นอุทธรณ์คำสั่งศาลและคำสั่งศาลดังกล่าวคุ้มครองเฉพาะนักเรียน 20 คนที่ยื่นฟ้องซึ่งส่วนใหญ่จบการศึกษาไปแล้วเนื่องจากคดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2561 ทำให้นักเรียนคนอื่นๆยังไม่ได้รับอนุญาตเนื่องจากคดียังไม่เป็นที่สิ้นสุดส่งผลให้ตัวแทนศูนย์พิทักษ์ธรรมเข้ายื่นหนังสือในวันนี้ค่ะ
อันนี้คือสิทธิที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้และเด็กก็เรียกร้องตามสิทธิที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้แค่นั้นเองไม่มีเรื่องอื่นนะครับก็เหมือนกับประชาชนชาวไทยทุกภาคเหนืออีสานออกตกใต้ครับ เป็นไปแบบนั้นนะครับอันอย่าโยงไปเป็นเรื่องความมั่นคงเนี่ยไม่มีครับ นะอันนี้ไม่เกี่ยวตัดประเด็นนี้ออกไปนะครับ
อย่างไรก็ตาม ThaiPBS ได้โทรศัพท์ไปสอบถามนางอักษรารัตนการันหนึ่งในผู้เคลื่อนไหวร่วมกับกลุ่มผู้ปกครองทั้ง 20 คนที่ได้ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองบอกว่าทางกลุ่มผู้ปกครองที่ยื่นฟ้องไม่ได้เข้าร่วมในการยื่นหนังสือหรือการเคลื่อนไหวในครั้งนี้เพราะต้องการต่อสู้ตามแนวทางสันติและต้องขอบคุณที่ศาลปกครองยะลาตัดสินอย่างยุติธรรมโดยอ้างอิงข้อมูลจากโรงเรียนต่างๆก่อนมีคำพิพากษาค่ะ ทั้งนี้กรณีพิพาทการสวมผ้าคลุมฮีญาบของโรงเรียนอนุบาลปัตตานีเกิดขึ้นหลังนักเรียนกลุ่มหนึ่งต้องการสวมผ้าคลุมฮีญาบทำให้มีการเจรจาทั้งวาจาและลายลักษณ์อักษรกับทางโรงเรียนหลายครั้งแต่ทางโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ธรณีสงฆ์ให้เหตุผลว่าทางโรงเรียนจำเป็นต้องยึดตามระเบียบการแต่งกายเครื่องแบบนักเรียนปี 2561 ฉบับใหม่ที่เพิ่งแก้ไข โดยระบุว่าสถานที่ศึกษาที่ขอใช้พื้นที่วัด หรือที่ธรณีสงฆ์เป็นที่ตั้งของสถานศึกษา การแต่งกายเครื่องแบบนักเรียนให้เป็นไปตามสัญญา หรือข้อตกลงระหว่างวัดกับสถานศึกษาทำให้เกิดการฟ้องร้อง จนศาลมีคำพิพากษา แต่ข้อขัดแย้งก็ยังไม่ยุติค่ะ เพราะว่ามีการเคลื่อนไหวของกลุ่มพิทักษ์ธรรม ที่ได้มีการหารือร่วมกับผู้นำศาสนา และเครือข่ายภาคประชาชนสังคมกลุ่มต่างๆ จนนำมาซึ่งการยื่นหนังสือในวันนี้ ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มเคลื่อนไหวกลุ่มใหม่ที่ไม่เห็นด้วยกับกลุ่มพิทักษ์ธรรม ถึงแนวทางยื่นหนังสือขับไล่ผู้อำนวยการโรงเรียน เพราะเห็นว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ และต้องการให้การต่อสู้เป็นไปตามแนวทางสันติทำให้ความคิดเห็นที่แตกต่างยังเกิดขึ้นต่อข้อพิพาทนี้ค่ะ
แน่นอนนะคะว่าข้อพิพาทเกี่ยวกับการคลุมฮีญาบของอนุบาลปัตตานีนั้นยังคงต้องติดตามต่อไป โดยเฉพาะการติดตามผลการยื่นอุทธรณ์ของทางโรงเรียนต่อศาลปกครองยะลานะคะ หลังจากที่มีคำสั่งออกมาก่อนหน้านี้ค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากจังหวัดปัตตานีค่ะ